สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam แล้วก็ Facebook ของแทมนะคะ สวัสดีทุกๆคนที่เข้ามาดูคลิปแทมด้วยนะคะ คือวันนี้แทมก็เหมือนมีเรื่องอย่างมาแบบว่าแทมแบบอยากทำตามความฝันของตัวเอง คือแทมอยากเป็นพริตตี้อะค่ะ คือแทมไม่รู้ว่าสาวประเภทสองหรือกะเทยสามารถทำงานตรงนี้ได้หรือเปล่า แต่ในความคิดของแทมอะคือแทมอยากทำงานตรงนี้ เพราะว่าแทมคิดว่าแทมทำงานที่แทมทำอยู่คือแทมทำงานขายเสื้อผ้าแทมทำงานได้วันละหกร้อยแล้วแทมรู้สึกว่าแทมอยากมีเงินมากกว่านี้ เพื่อจะได้มีเงินซื้อบ้านอะไรให้แม่ได้ไวมากขึ้น แล้วก็อยากจะช่วยแบบว่าเบาภาระให้เขามากขึ้น เพราะตอนนี้แทมก็ยังเรียนอยู่มหาลัยปีสองอย่างเงี้ยค่ะ คือมันก็คือแม่แทมเขาอยากไปอยู่ต่างจังหวัด แล้วแทมก็อยากแบบว่าณสองปีเนี้ยแทมอยากทำงานให้มันดี ให้มีเงินให้เขาได้แบบไปลงทุนทำงานที่ต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ย คือแบบก็เลยคิดว่างานที่แทมอยากทำณตอนนี้คือแทมอยากทำพริตตี้เสริมไปด้วยอะค่ะ คือแบบมีงานเข้ามาเพราะว่าที่ทำอยู่มันได้หกร้อยแทมอยากทำงานได้วันละแบบเป็นพันมากขึ้น คืออยากเหนื่อยแค่ไหนแทมก็ยอม เพราะว่าอยากให้แม่สบาย แล้วก็อยากให้ตัวเองมีงานที่ตัวเองรัก และตัวเองอยากทำจริงๆค่ะ ยังไงพี่คนไหนหรือว่าเพื่อนๆพี่น้องคนไหนที่พอจะรู้จักงานที่เป็นพริตตี้แล้วสาวประเภทสองสามารถทำได้ยังไงก็รบกวนทีนะคะ รบกวนติดต่อแทมมาหน่อยนะคะ คือแทมอยากทำจริงๆค่ะ ขอบคุณค่ะที่เข้ามากดไลค์ ขอบคุณที่เข้ามาติดตาม ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปแทม ขอบคุณค่ะ